Get up, get up, get up, get up out of the grave. Get up, get up, get up, get up out of the grave. I thank God.
วันนี้นะฮะเป็นวันสดใหม่สำหรับคนที่มีอารมณ์ศิลปะในพระคริสต์ต้องเน้นคำว่าในพระคริสต์พี่น้องครับในพระคัมภีร์2โครินธ์บทที่5ข้อ17บอกว่าฉะนั้นถ้าผู้ใดอยู่ในพระคริสต์เขาจะเป็นคนที่ถูกสร้างขึ้นใหม่แล้ว สร้างขึ้นใหม่แล้วพี่น้องนะฮะสิ่งเก่าๆสิ่งต่างๆก็ล่วงไปนี่แหละคือสิ่งใหม่ที่เกิดขึ้นพี่น้องครับผมอยากแบ่งปันคำหนึ่งให้ฟังนะฮะมันมีคำสองคำในภาษาอังกฤษคือที่หมายถึงการสร้างคำหนึ่งคือ create C R E A T E create อีกคำหนึ่งคือ build B U I L D build create กับ build ต่างกัน การที่เรา build เหมือนกับการที่เราเอาสิ่งที่มีอยู่แล้วมาประกอบเช่นการสร้างบ้านเราก็เอาอิฐมาประกอบก่อเป็นการสร้างบ้านแต่การว่า create เนี่ยคือการสร้างจากไม่มีอะไรเลยเหมือนกับการที่พระเจ้าทรงสร้างโลกฟ้าสวรรค์แผ่นดินโลกและกาแล็กซี่จากพระวาทะของพระองค์จากสิ่งที่ไม่มีอะไรเลยแล้วมันเกิดขึ้นมาพระคัมภีร์ตรงนี้บอกว่าเมื่อเราอยู่ในพระคริสต์พระเจ้าไม่ได้ build นะพี่น้องพระเจ้า create สิ่งใหม่ขึ้นมาในชีวิตของเราเหมือนกับรากเก่าๆของเราต้นไม้เก่าๆพระองค์ถอนทิ้งไปเลยแล้วพระองค์ทรงสร้างใหม่ขึ้นมาในชีวิตของเราเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่ว่าตัวตนของเราไม่มีอีกต่อไปนะฮะเรายังเป็นเราอยู่เพราะพระเจ้าสร้างเรามาถูกปะแต่ว่าลึกที่สุดในชีวิตของเรานั้นพระเจ้าทรงสร้างขึ้นมาใหม่ในพระคริสต์เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องถูกสร้างขึ้นมาใหม่ในพระเยซูคริสต์เอเมนไหมครับเพราะฉะนั้นในพระคริสต์จะมีสิ่งที่เราเรียกว่าเป็นศิลปินเป็นนักศิลปะที่ได้รับการเปลี่ยนแปลงปรับตัวได้ดีและเต็มไปด้วยพระวิญญาณนะฮะเต็มไปด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้าไม่ได้มองเราว่าเราเป็นแค่คนที่ศิลปินที่แบบแปลกๆเท่านั้นแต่ว่าพระเจ้าทรงสร้างเราและพระองค์ทรงรักเราและพระองค์ทรงเข้าใจในสิ่งที่เราเป็นพี่น้องครับพระเจ้าใส่ของประทานความสามารถในชีวิตของเราเพื่อวัตถุประสงค์ที่พระองค์ทรงมีอยู่ถ้าเราไม่ค้นพบพระเจ้าเราไม่รู้จักพระองค์ของประทานความสามารถนั้นเนี่ยมันก็จะไม่บรรลุวัตถุประสงค์ที่สูงสุดในชีวิตได้ผมเชื่อจริงว่าเราถูกสร้างขึ้นมาใหม่เนี่ยนะฮะสิ่งเก่าๆที่ไม่ใช่ของพระเจ้าเนี่ยอย่างเช่น motivation แรงจูงใจในการรับใช้แต่ก่อนเนี่ยพี่น้องครับหลายคนที่อาจจะร้องเพลงเก่งทำงานเก่งทำอะไรเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยถ้าที่แรงจูงใจเราอาจจะเป็นเพื่อตัวเองเพื่อชื่อเสียงแต่เมื่อเรามาถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์ความสามารถยังมีอยู่แต่แรงจูงใจของเรามันถูกเปลี่ยนไปแล้วครับพี่น้องเพราะเราไม่ได้อยู่เพื่อตัวเราเองต่อไปเอเมนไหมครับแต่เราอยู่เพื่อพระเยซูคริสต์เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เราเป็นคนที่ถูกสร้างขึ้นใหม่ในพระเยซูคริสต์ร่วมกันเอเมนไหมครับพี่น้อง